ใช่จ้ะ
แม่บินมาจากอินโดเลยนะ
เหรอ
กระเป๋ายังอยู่ที่สนามบินอยู่เลย
อ่าเริ่มเริ่มสัมภาษณ์ครับวันนี้นักข่าวไปที่ไหนกันมาบ้างครับอ๋อไม่ใช่
เขาต้องถามเราเขาต้องถามเรา
โอเคครับโอเคครับ
อืมไอ้นี่
ครับดีใจด้วยนะครับพี่
ขอบคุณมากครับอะไรวะเนี่ย
สำหรับเรื่องสาย
ครับผม
พร้อมครับ
พร้อมครับ
ได้ดูตอนแรกกันแล้วนะคะยังไงบ้างคะตื่นเต้นไหมคะ
ก็ผมก็จริงๆก็ตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเราเปิดกล้องแต่สี่เดือนที่แล้ว จะคิดว่าไวก็ไวจะว่านานก็นานใช่อย่างผม
สรุปไวหรือนาน
ส่วนตัวผมส่วนตัวผม
เป็นคำพังเพย
ส่วนตัวผมรู้สึกนานอ่าแต่ว่าพี่นิวอาจจะรู้สึกว่าไวอ่า
พี่นิวบอกว่าพี่นิวรู้สึกนานมากมันเป็นสี่เดือนที่ขนาดนี้
ไวสี่มีความสุขอยู่กับนักแสดงที่น่ารักเนาะ
ไม่มันไวเพราะเราถ่ายจบแล้วไงแต่ว่าคนอื่นเขายังถ่ายไม่จบไงตอนนี้
อ่า
คุณพูดได้ว่าคุณอ่ะเพิ่งถ่ายเพิ่งถ่ายสี่เดือนดูคู่ผมด้วย ผมเนี่ย
ดูยังไง
ผมเนี่ยยังไม่ได้เรียกได้ว่ายังไม่ได้เอาน้ำไปยังไม่ได้เอาเท้าไปแตะน้ำเลยด้วยซ้ำ
กำลังเริ่มกำลังเริ่ม
แต่ก็มีบ้างแล้วมีบ้างแล้ว
ใช่ครับ
มีบ้างแล้วนิดหน่อย
ใช่ครับ
จริงๆวันนี้จะได้ดูทุกคู่
ใช่ครับ
อย่างละนิดอย่างละหน่อยเป็นแบบว่า test test แซมแซมกันไป
ใช่ครับผม
จริงๆแต่ละทุก อี พี ก็จะมีปนๆกันหมดเลยครับเราไม่ได้แบ่งว่าสามเป็นสาม part อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เพราะ
มีไรนะ
ไม่ดัง
ผมเห็นไม่ใช่ที่ผมขำเนี่ยผมเห็นมันท่องแต่เมื่อกี้แล้วที่ตอบเนี่ยมันท่องมา
เอาเหรอ
มันท่องมาเยอะตั้งแต่เมื่อกี้
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
พี่น่าสงสาร
ครับต่อครับผมอะไรนะครับ
ท่องให้พี่ฟังสิมันท่องอะไร
ท่องท่องอะไรมาไหน
ก็เป็นเรื่องราวของความวุ่นๆของหนุ่มวิศวะนะ
เฮ้ยเป๊ะนะเป๊ะนะ
ครับผมกับความสัมพันธ์นะครับแล้วก็เป็นสายรหัสเทวดา
อยู่อยู่
ท่องประมาณนี้
ให้ผ่านไหมคะผู้กำกับท่องแบบนี้เนาะ
ของคุณพูดเลยนะพี่
ความวุ่นวุ่นของสายรหัสเทวดาก็คือเป็นหนุ่มหน้าตาดีครับผม
มันมันวุ่นยังไงมันวุ่นยังไง
วุ่นวายมากๆเลยตอนนี้
ผมไม่ได้ท่องมาแล้ว
ครับผม
เห็นเขาบอกงานดีทุกชั้นปีจริงไหมคะ
จริงครับ
อันนี้ก็ถ้าพูดเองก็อาจจะดูอวยตัวเองไปหน่อยนะครับผม
แต่ที่ตอบจริงไปแล้ว
มามุกนี้มามุก
แต่ แต่ว่าจากดีกรีที่พวกเราประสบการณ์ของพวกเราที่หล่อหลอมพวกเราเป็นวันนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ที่ทำให้เราเฉิดฉายยิ่งขึ้นไปอีกนะครับผม
เขาให้โบนัสหรือเปล่า
สามารถกระทืบได้เลยนะครับผมอนุญาตนะครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสายรหัสนี้หน้าตาดีไหม
ครับผม
แต่ที่ยืนอยู่ณตรงนี้ก็มีแค่หกคนนะครับ
ก็มีหกคนไงครับ
ผมไม่ได้อยู่ในสายคุณนะ
อ้าว
ผมก็ไม่ได้อยู่
ไม่เราเราอยู่กันแค่นี้หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สี่
สี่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 
พวกเราหน้าตาดีสายรหัสเทวดาครับ
แซนต้าพูดบ้างลูก
ครับผมครับ
มาตรงกลางเลยนี่ไม่ต้องหนีไม่ต้องหนี
ยังไงเรา
เขาว่าไม่ได้หนีมึงอันหนีไปไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหาไม่ต้องเหงาไม่ต้องเหงา ครับ
เอา part ของพี่เพิร์ธกับพี่ซานต้า
ครับผม part part ของพวกเราฮะก็จะได้เห็นความ contrast กันแน่นอนครับผม
ใช่ครับ
อืม
คนหนึงแบบมืดมนคนหนึงแบบสว่างมาก
เออ
ครับ
ก็เรียกได้ว่าเข้ามาเป็นความสดใสให้ชีวิตเรา
อืม
ๆคู่เราก็ถ่ายไปประมาณห้าห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้แหละ
ห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์อาจจะน้อยเกินไป
ครับผมประมาณห้าสิบได้ครับผม
ห้าเปอร์เซ็นต์น่าจะฝั่งนู้น
ใช่ครับเนี่ยห้า
ไม่ผมไปยืนยันได้เพราะผมอะไปคู่เขาบ่อย
อ่า
ผมเป็นกอหอคอบ่อยไง
อ่า
แล้วก็รู้สึกว่าบางทีมันก็เหงาบ้าง
อืม
เราก็ spoil ได้
ยังไม่รู้ครับ <laughs> นี่จะให้หลุดตลอดเลยนะ บุ๊กก็โดนไปรอบหนึ่งแล้วนะ
โดนอะไรผมไม่เคยโดนอะไรเลยครับ
อ๋อครับ
อ่ะอย่างวันนี้นอกจากที่จะได้ดูตอนแรกมีความพิเศษอะไรกับแฟนๆที่มาดูบ้าง
อ่าความพิเศษของวันนี้นะครับหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมีโชว์สุด special สุดๆเลยครับผมไม่เคยแบบโชว์อย่างนี้ที่ไหนมาก่อนเลย จริง ๆ ครับผม รับรองว่าวันนี้ Amazing กระดิ่งห้อยแน่ๆครับใครที่แบบซื้อบัตรเข้ามา
กระดิ่งห้อยคืออะไรครับ
อะไรนะครับ
กระดิ่งห้อยคืออะไรครับ
มันเป็นคำพังเพย
คือเราจะทำอะไรเราจะ
มีแต่กระดิ่งแมวไม่ใช่หรอ
กระดิ่ง
กระดิ่งห้อย
กระดิ่งห้อยไงเหมือนลูกแมวอะไรเงี้ยอ่า
อ๋อ
ก็คือมีโชว์พิเศษ
มีโชว์พิเศษครับผม
ลำกระบองไฟครับ
อ่า
พ่นไฟเหมือนที่เห็นในชายหาด
แต่ถ้าจูไม่ทำเนี่ยเนี่ยเขาไลฟ์แล้วนะ ถ้าจูไม่ทำนะ
อืม
อันนั้นอันนั้นไม่มีครับไม่ไม่มี
อ่ะนอกจากความพิเศษคือความพิเศษคือโชว์หกคนหรือว่าโชว์ยังไง
ไม่บอกหรอก
อืม
อ่าพูดอย่างนี้คือเราอ่ะมีโชว์พิเศษแต่ว่าที่บอกได้เนี่ยเอ้ยบอกได้ปะไม่ได้หรอก
เอาแล้วโดนแล้ว
แต่ว่า
เราปล่อยเพลงมาด้วยไง
อ่า
ใช่เราปล่อยเพลง
ได้ฟังเพลง
ก็อันนั้นก็ได้ฟังอยู่แล้วแหละ
ครับผม
เพลงเพลงรวมของเราหกคน
ครับ
แต่ว่าที่ปล่อยวันนี้ก็ยังมีอีก
ใช่ครับหนึ่งทุ่ม
เพลงอะไรครับเพลงอะไรครับ
อะไรก็ไม่รู้อะ
ขายให้หน่อยครับผู้ร้ายอะไรไม่รู้เอ้ย
หน้าปกมันเป็นแบบว่าผู้ชายกล้ามโตๆทำอย่างนี้อยู่อะใช่กล้ามโต
อ่าชื่อเพลงผู้ร้ายปากแข็ง
อ่า
Official มีปล่อยวันนี้หนึ่งทุ่มนะครับผมทาง
ครับ
YouTube จี เอ็ม นะครับ ใช่ครับ
ครับ
เพลงนี้ความพิเศษมันอยู่ตรงไหนคะพี่พลอย
เพลงเพลงนี้
ความพิเศษมันอยู่ที่ความน่ารักครับผม
อ่ะยังไงฮะน่ารัก
จะบอกว่า เอ็ม วี น่ารักมากครับผมเราเพิ่งไปถ่ายกันมาครับผม
อ่ะยังไงอีกครับ
แค่นี้แหละครับน่ารัก
สักสักสักนิดนึงไหมสักประโยคนึง
แค่นี้ครับ
ทำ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 
ครับบุ๊กมีภูมิคุ้มกันแล้วบุ๊กจะไม่ตอบอะไรทั้งนั้นเลยครับ
กระเทอะอ่า
ทำไมต้องเป็นชื่อเพลงว่าผู้ร้ายปาก
เออ
อ่าเออผมว่า inspiration ก็คงมาจากแบบฟอสบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยครับแบบว่าเป็นแบบผู้ร้ายปากแข็งเออเป็นเพลงแบบเป็นเพลงรักสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบคนนึงอาจจะแบบเป็นคนปากแข็งอีกคนนึงก็แบบเออทำไมเธอไม่บอกฉันตรงๆสักทีอะไรอย่างเงี้ย
คืออันนี้เราระบายอะไรหรือเปล่า
เออเรากำลัง
เพราะเห็นเหมือนแบบเออ
อ๋อ อันนี้คือแบบ inspiration ของเพลงครับผมที่แบบว่าผมอธิบายให้พี่ๆนักข่าวฟัง
ชงเยี่ยมมากเลย ชงเยี่ยมจริงๆ
เห็นว่าช่วงนี้มันมีเออ มีช่วงแบบเออคนปากแข็งคนร้ายๆอะไรอย่างงี้ไง
อ่า
อืม
อะไรอะครับ
พี่เพิร์ธจะมาช่วยชีวิตด้วยวิธีแบบนี้
เพชรหลุดเพชรหลุดครับผมต่อได้ฮะต่อได้
ต่อต่อได้
ต่อได้ฮะ
ก็คือคือไม่ได้ ไม่มีอะไรช่วงนี้ใช่ไหมคะไม่มีใครปากแข็งอะไรช่วงนี้
โอ้ไม่มีครับไม่มีครับผมกับบุ๊กช่วงนี้ก็รักกันดีครับผมตีกันตายช่วงนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับผมช่วงนี้รักกันดีครับตอบเขาสิ
ก็ก็ก็คุณตอบอยู่คนเดียวผมก็ผมตอบไง
เห็นไหมฮะผมบอกแล้วรักกันดีครับรักกันดีใช่ฮะ
จริงไหมคะที่เราแบบติด character ตัวละครแบบใช้ในชีวิตประจำวันทุกวันนี้ด้วย
โอ้จริงๆอาร์คนี่เล่นยากมากครับตัวจริงผมไม่ใช่คนอย่างนั้นเลย
อันอันนี้ใครบอกครับ
ผมบอกตัวเอง
แล้วคนคนอื่นๆล่ะคะ
เป็นไงฮะพี่ฟอสไม่เหมือนพี่อาร์คนะฮะ
เหมือนจ้า
ใครพอจะยืนยันได้คะว่าไม่เหมือน
เหมือนเป๊ะ
คือพี่อาร์คเขาอาจจะดุกว่านิดนึงครับเขาอาจจะนิ่งกว่าฟอสก็รั่วๆนิดหน่อย
เออ
มีความแบบตึงโป๊ะ
พอแบบโซเชียลโซเชียลแบบรั่วๆนิดนึงเลย
โอเค
อ่ะแล้วอ่ะ
ครับ
คู่คู่ต่อไปคือพี่เพิร์ธกับ
ครับผม
ครับครับ
เออเสียงหวานมากเลยอะ
เสียงหวานเลย
เออยังไงอะคะ
ไงครับวันนี้
ความมืดมนของคุณจะหมดไปวันนี้ใช่ไหมคะ
ในเรื่องในเรื่อง
มืดมนพี่มืดมนกับ
คนนี้
แสงสว่าง
มืดมนกับน้องสดใส
อ่า
ครับผมก็ในเรื่องก็จะได้เห็นกันนะครับ เข้ามาเป็นความสดใสให้โยธานะครับแต่จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอติดตาม
มันก็จะมีความวุ่นวายแบบช่วงแรกเลยนะฮะ
อืม
แบบตอนที่แบบได้มาเป็นเอ่อ roommate กันในห้อง
อืม
จริงตัวละครของเราจะอยู่
ครับผม
แบบในห้องนะ
ใช่ใช่
ความสัมพันธ์มันเกิดเกิดจากการเป็น
เป็นหลัก
roommate กันเลย
อืม
อยู่ในห้องมันฟังดูแปลก
เออ
พูดคุย
แต่สดใสแน่นอนครับเต้น TikTok ทุกวันเลย
จริง
ไม่คือเพราะว่ากำลังจะบอกว่าคนเขาก็แซวว่าพอมีเซนต้ามาพี่เพิร์ธสดใสขึ้นเยอะ
ก็ก็จริงจริงก็แบบเขาก็ชวนทำอะไรในสิ่งที่เราไม่ไม่เคยทำมาก่อนทำให้เปิดใจหลาย ๆ เรื่องครับ
ๆแต่ก็ตกใจเหมือนกันที่พี่เขายอมเต้นด้วย
อืม
เรื่องเต้นนี่อันดับแรกเลย สมัยก่อนนี่ไม่เต้นเลย
ใช่ครับใช่รูปเมื่อก่อนก็ลงแต่สีดำ
อ่า
พอเจอแซนต้าลงรูปหลากสีเลยเห็นไหมอ่า
เปิดใจแค่เรื่องลงรูปเรื่องเต้นเหรอคะเรื่องอื่นเปิดใจไหมคะ
อืม
นี่
มีมีเพิร์ดเพิร์ดมี step โชว์ให้ดูไหม
เออ
เก่งไหมล่ะได้ไหมล่ะมีมีสักหน่อยไหมแบบว่าอยากเห็นนะ
แต่ปกติก็เต้นกับพี่จูไง
อ่าเรียบร้อย
อันนี้จริงอันนี้จริง
ไปด้วยกัน
ไม่อยากพี่จูอ่ะ
เออ
รู้เลยนะไม่ให้เขาทีมใครอ่ะ
เอามาพูดนี้บ้าง
อ่ะ
ครับ
ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้
ครับผม
ขึ้นเยอะแล้วยัง
ไปแล้วครับ
เก่งขึ้นเยอะแล้วยังอยู่
ก็พยายามเรียนรู้จากพี่จูอยู่ครับเพราะว่าเขาพูดไม่หยุดเลย
แปลว่าอะไร
ไม่เรียนรู้สิ่งดีๆไง
อ๋อ
จริงป่ะจริงป่ะคือหมายถึงว่าพอแบบอยู่กับจูแล้วเราต้องพูดเยอะขึ้น
ก็ก็จริงครับ เพราะว่าพี่เขาพูดเยอะไงเราเราก็ได้เรียนรู้
จูไม่ได้พูดเยอะจูพูดมาก
ไง ผมอืม
รัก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 
โอเคบุกกี้ฝากไว้ก่อนนะ
เออ
ก่อนครับ
มันก็เลยต้องพูด
ก็ได้เรียนรู้มาครับแบบว่าทักษะการพูด
เดี๋ยววันนี้มาร์คจะโชว์ skill นะครับ
ก็คือ
ในการอธิบายตัวละครของทั้งคู่ว่ามีอะไรบ้างถ้าพร้อมแล้วถ้าพี่ๆพร้อมแล้ว
อ่า
เชิญรับฟังได้เลยครับ
ไฟฟ้าครับไฟฟ้า character เป็นยังไงะ
เอาน้องวายก่อนเดี๋ยวลืม
โอเคโอเค
character ตัวเอง
อย่ามึงเงียบเงียบเงียบ
เอาโอเคก็
อย่าอย่าอย่ายุ่ง
น้องวายเนี่ยจะเป็นจะเป็นนักศึกษาปีหนึ่งที่แบบว่า character เขาจะเป็นคนที่มีความง่วงๆซึมๆอยู่ตลอดเวลา แล้วก็เขาจะมีปมในใจก็คือเรื่องความรัก
อืม
แล้วก็การที่เขาไม่ได้เจอกับพี่ไฟฟ้าเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นน้องรหัสของโยธา
อืม
แต่ว่าโยธาเนี่ยเขาไปยุ่งอยู่กับ roommate ของเขาเออพี่ไฟฟ้าก็เลยอาสามาเป็นพี่รหัสเราแทนมามาดูแลแทนในทีนี้เขาก็มารู้เรื่องปมความรักของเรา
อืม อ่า อืม
เขาก็เลยอาสาที่จะช่วยสอนเราจีบ
อ่า
อันนี้ character หรือเรื่องย่อครับ
อ๋อเหรออ๋อลืมลืมลืมยาวไปหน่อย
เดี๋ยวรอฟังน้องให้จบก่อน
เนี่ยกำลังจะโยงไปไงพี่นิวใจเย็นๆ
เราหยุดไว้ประมาณนี้เพราะว่านี่ก็
เนี่ยจบเรื่องแล้วเนี่ย
เราหยุดหยุดไว้ประมาณนี้ก่อน
เอ๊ะเมื่อกี้เขาถาม character เป็นยังไงนะ
เนี่ยจบเรื่องพอดีอ่า character พี่ไฟฟ้า
character ไฟฟ้าอ่ะยังไงเป็นเป็นยังไง
เมื่อกี้ก็ฟัง
เป็นยังไง
เลยไม่
ให้ให้มาร์คเล่าไง
ใช่ใช่ใช่
ก็พี่ไฟฟ้าเขาก็จะเป็นคน friendly เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีกับทุกคน
อืม
ทุกคนในคณะทุกคนที่เจอ
ใช่ครับ
ประมาณนั้น
เหมือนเหมือนเลย
อ่ะครับปรบมือครับ
ถูกต้องไหม
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
มีหนึ่งอย่างที่อยากจะรู้ค่ะบุ๊คขา
ครับ
ในซีรีส์เรื่องนี้มีแขกรับเชิญเยอะไหมคะ
เอ่อถ้าแขกรับเชิญเยอะครับ เยอะครับ
ใครบ้าง
จริง ๆ แขกรับเชิญชับชับ
มีมา
จริง ๆ แขกรับ
นี่ให้ให้ยืให้มองตรงนู้นนี่โปรดิวเซอร์ใหญ่ของเรากำลังกุมอกอยู่
มีเยอะมากครับ มีประมาณ สามสิบ ชีวิตเลยครับ
อ่า
ใครบ้างคะ
ใช่ ก็ต้องรอติดตามครับ
อ่า
อันนี้ผมไม่รู้จริงๆครับจริง ๆ เพราะว่าวันวันวันอยู่แต่กับฟอสอะไรเงี้ยก็ถ่ายแค่กับฟอสสองคน ไม่รู้
พอจะรู้ไหมคะว่า
อะไรนะครับ
ใครบ้างเป็นแขกรับเชิญ
โอ้เยอะเลยครับผม
อ่า
แน่ๆพี่ถา
อ่าพี่พี่ถามมาเล่นเป็นรุ่นพี่
มาเล่นเป็นอาจารย์มหาลัย
อ่าอาจารย์
เป็นเป็นเจ้าของมหาลัย
จำผิด
ถามถามจริงอันนี้จริงปะ
อ้าว
อันนี้จริงปะ
เชื่ออะไรกูได้บ้าง
โอเค
มีพี่เอ็กซ์ด้วยนะพี่เอ็กซ์ด้วย
เออ
อ่า
พี่เอกเป็นพี่เอกเป็นเป็นภาคเป็นภาคครับเป็นภาคเป็นหัวหน้าภาคไฟฟ้า
ไปเรื่อยเลยไปเรื่อยเลย
มาครับ
คือแบบว่าแบบดูตั้งแต่แบบตอนแรกจนตอนสุดท้ายรับรองว่าเจอแบบแขกรับเชิญแน่ๆ
โอ้เยอะครับผมเยอะมากครับ
มีคนที่แบบแฟนๆจะเซอร์ไพรส์และว้าวไป
โอ้มีหลายคนเลยครับผม
ครับผม
กว่าจะดึงมาได้หลาย ๆ คนนี่คิวค่อนข้างยากครับผม
พอแล้ว
ผมถ่ายถ่ายไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับไม่ค่อยได้เจอใครเลย
ฮัลโหลครับ อ๋อหมดเวลาแล้วครับ หมดเวลาเขาเรียกเขาเรียกเขาตามแล้วครับ
แต่มีเห็นว่ามีอีกคนนึงทุ่มทุนในการเล่นตัวละครนั้นไปซื้อรองเท้าสตั๊ดไปเรียน
อ๋อ
ไม่บอกว่าเขาเรียกอะไรรองเท้าสตั๊ดเตะฟุตบอลอันนั้นคนนั้นคือ
เพิร์ด
เฮ้ยเตะบอลเนี่ยเหรอครับโยธาไม่มี
คุณฟอสคุณฟอส
ครับผม ก็ทั้งชีวิตเราเราดูบอลอย่างเดียว เราไม่เคยเราไม่เคยเล่นฟุตบอล
อืม
เราก็แบบว่าเออพอเป็นพี่อาร์คเนี่ยเขาบอกเออเขาเป็นนักบอลมหาลัย เราก็จะแบบว่า เออถ้าจะไปเตะแม้แต่แปบอลเรายังแปไม่เป็น เราก็จะเขินตัวเองไปหน่อยอะไรเงี้ย เราก็เลยต้องไปส่งเสียตัวเองเรียน
เรียนที่ไหนอะ
อะไรนะครับ เรียนแถวบ้านมันเป็นแบบสนามแถวสายไหมอะไรอย่างเงี้ย คืออันเนี้ยจ่ายเองไง จ่ายเองจ่ายเองเลยใช่ครับ ไม่ใช่หรอกไอไองบประมาณอย่างอื่นผมจะเอาไปลงกับการเรียนร้องเพลง เออ ไอเตะบอลเดี๋ยวจ่ายเองไม่เป็นไรอะไม่อยากให้อะไรไปเบียดอันนั้น
ก็คือไปเรียนไปเรียนอะ step อะไรมาบ้าง
ก็เรียนแปลเรียนเรียนแปลเรียนเลี้ยงอะไรเงี้ยครับ ใช่เรียนยิงอะไรอย่างเงี้ยครับฟรีคิกอ่าเรียนสับหลอกหลอกยันขาตัวเองอะฮะ บอลอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
คือนี่ในเรื่องเขาต้องเล่นเป็นตำแหน่งอะไรศูนย์หน้ากองกลางอะ
อ๋อผมเป็น false false nine false nine อ่า
คืออะไรครับ
คืออะไร
คืออะไรวะ
ครับโหกองหน้าตัวเป้าไหมเพื่อน
ฮะ
ผมเป็นกองหน้าตัวเป้า
อ๋อ
แล้วมันนาย
เขาเรียนจริงเห็นไหมรู้
ครับ
ก็คือตั้งใจที่แบบว่า คือไม่ได้แบบอยากแค่ถ่ายให้เห็นว่า เอ้ยเท่ๆเฉย
ใช่ครับมันมันถ้ามันถ้ามันถ้าเราทำไม่เป็นแล้วเราจะไปอินได้ยังไงอ่ะเออถือว่าเราเรารับมาแล้วเราก็ต้องเอออันไหนที่เราไม่ได้เราก็ต้องไปเรียนเราก็ต้องไปพยายาม ไม่งั้นมันก็แบบไปเตะใครจะไปเชื่อเออ
โอเคเชื่อนะ
ตัวเราเองยังไม่เชื่อเลยมันไม่ได้ฮะเราก็เออต้องให้มันอินกับ character หน่อยอะไรเงี้ย
ๆ ก็คือซื้อสตั๊ดมา
ใช่ครับซื้อสตาร์ทครับ ก็กดตัวท็อปเลยฮะจะถูกจะถูกจะแพงเอาเอาแพงสุดไว้ก่อน เออใช่ฮะเตะไปสิบครั้งครับเรียนสิบครั้งครบคอร์สละเจ็ดพันห้า
บอกราคาด้วยเหรอ
บอกราคาด้วย
ไม่ต้องบอกก็ได้พี่โฆษณาเลย
บอกพี่เอกก็ได้ค่ะเออพี่เอกก็ได้
ตั้งใจครับแบบเราโอเคเราเงินที่เราจ่ายไปรู้สึกเลยว่าคุ้มทุกบาทอ่า
สตั๊ดคือเราซื้อแล้วเราเอาไปใช้ในในกล่องปะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ เอฟ ห้าสิบครับผมสปอนเซอร์เขาได้นะครับจ่ายเองเมื่อกี้
มีมีคนอื่นที่ไปทุ่มเททุ่มทุนไปเขาไหมคะ
ผมยังไม่ได้ถ่ายสิครับ เลยไม่รู้ต้องเรียนอะไรบ้าง
เดี๋ยวรอดูถ่ายดูทักมา
คืออย่างนี้ผมต้องไปเรียนวิศวะไฟฟ้ามาก่อนไหมครับสี่ปีแล้วค่อยมาถ่ายอย่างนี้
เอาเลยเอาเลย
ต้องลองดู
เอาเลยเอาเลย
ลองบักกี้
เรียนจบหน้าจะไปก่อนเล่นไม่ได้แล้ว
อ่ะให้ฝากถึงแฟนๆที่จะมาดูตอนแรก ถึงไม่ได้มาดูในโรงก็ดูได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
ให้มาร์คฝากไหมให้มาร์คฝาก
อ่ะมาฝาก
มาร์กนี่เหงื่อออกมือแล้วได้ยินเขาเมื่อกี้มันเหงื่อออก
ฟังเพลินเลย
ช่วยเดี๋ยวช่วยไงเดี๋ยวเราช่วยกันทุกคน
โอเค
ย้อนหลังเหรอครับ
ไม่ครับ ไม่ไม่
มีมีดูมีดูพร้อมกัน
ฝาก
คนที่มาดูวันนี้ก่อนค่ะ
เราฝากอี พี แรกก่อนลูก
เออ อี พี
ก็ อี พี แรกก็เดี๋ยววันนี้ทุกคนดูพร้อมกันนะครับ เวลาสองทุ่มครึ่งก็ใครที่มาก็เดี๋ยววันนี้เจอกัน แต่ถ้าใครที่ไม่ได้มาก็ทาง จี เอ็ม ยี่สิบห้า ครับสองทุ่มครึ่ง
อ่า
อ่ะแล้วก็แล้วก็ทาง พูดตบสิ
โอเคอ่ะอ่าไม่ตบไม่ตบ
แล้วก็ทั่วโลกดูได้ทาง YouTube นะครับผม จี เอ็ม Official เอ็ม ที วี Official ครับ
อ่า
โอเคได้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 
ครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับสายรหัสเทวดานะครับ Perfect สิบ Liners นะครับ อยู่กันยาวๆนะครับ วันนี้นะครับอีก ห้า เดือน ยี่สิบ วันนะครับผม ยี่สิบสี่ อี พี เจอกันยาวๆนะครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอนครับผม ยังไงนะฮะ นี่วิศวกรรมศาสตร์อันนี้ครับแสงสว่างความมืดอ่าวิศวะไฟฟ้า อันนี้อันนี้ยังไงฮะ
วิศวะกับไฟฟ้า
วิศวะไฟฟ้า อ่า สนุกแน่นอนครับผม มั่นใจครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับ
เจ้าพี่นิวมายืนบอกเลยนะ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
โอเค
เปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เชิญก่อน
ผมนะ
คือแบบวันนี้เรามีส่วนลดนะครับซื้อตอนนี้มีส่วน
พี่
ตัดริบบิ้นนะ